สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไอเรียวช่างกล้าดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนต้นมะละกอที่หงิกงอที่โดนเพลี้ยต้นนี้นะคะอ่าซูมที่ใบก่อนนะคะ ให้เป็นต้นที่สวยงามนะคะ ด้วยวัสดุที่ได้จากก้นครัวของเรานี่เองนะคะ นั่นก็คือขี้เถ้าถ่านของเราเองค่ะที่ได้จากเตาไฟเตาไฟบ้านเรานะคะ เดี๋ยวจะใส่อย่างนี้เลยนะคะ ชุบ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 ใบไหนมันหงิกมันงอก็ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวมันจะตายนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ที่โคน อ่า หายจริงๆนะคะนี่อาทิตย์เดียวก็เห็นผลค่ะ นี่ใส่เข้าไปเลยไม่ตายนะคะ ทดลองแล้วเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งมาอัปเดตให้ดูค่ะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นอย่างไร หลังจากที่เราใส่ขี้เถ้าไปนะคะ ในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะ ใบเก่าเขา ใบเก่าเขา ครบอาทิตย์เมื่อวันจันทร์ค่ะ วันนี้วันพฤหัสแล้วก็จะประมาณสิบวันเนาะ ได้สิบวัน ใบใหม่เขาก็จะสวยอย่างนี้แหละค่ะ ยังไง ถ้าอย่างเงี้ยก็ใส่ได้อีกนะคะ อันเนี้ยใบเดิมรอบที่แล้วค่ะ ส่วนตัวเนี้ยแตกใบใหม่ จากขี้เถ้าสวยเช้งเลยค่ะ ขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เรียวด้วยนะคะ